สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราอ่าก็จะได้มีโอกาสพา พ่อแม่พี่น้องและทุกๆคนนะครับ ได้มาแอวในอ่าบรรยากาศเชียงใหม่ยุคโควิดนะครับโอ้โหอากาศร้อนขนาดฮะเมวันนี่ แม่เจ้านี่ก็โอ้หนาวเป็นบางจุดเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะ ปาแอวอ่าในสถานการณ์ยุคโควิดนะครับว่าอืม แหล่งท่องเที่ยวจะมีบรรยากาศคึกคื้นอย่างแต่ก่อนก่อยเนาะเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายหายไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวเฮาก็บ่ค่อยจะมีรายได้นะครับวัดวาอารามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะฮะ ก็จะมามีอ่ารายได้เข้ามา ที่มันจุนเจือเลยนะครับ ในวัดวาอารามนะฮะก็จะมามี งบประมาณในการสร้างอย่างต่างๆ ก็ ลดหายลงไปตั้งแต่ยุคโควิดนะครับเนาะ ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นก็แต่ละคนก็ <laughs> ยังว่านะครับ มีปัญหากันทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูในบรรยากาศนะครับว่าเชียงใหม่ แหล่งท่องเที่ยวนี่จะเหมือนแต่ก่อนกันเนาะครับ ไปกันเลยครับดีครับ ครับ บรรยากาศก็แถวเชียงใหม่นี่ก็ ทางเข้าพืชสวนโลกนะฮะก็จะต้นไม้ก็ ดูอุดมสมบูรณ์นะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ เป็นตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศนี่ก็ มีหมอกนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ นี่ก็เป็นตอนบ่ายแล้วก็จะเที่ยงเที่ยงนี่ก็จะอากาศร้อนหน่อยนะครับ ครับนี่ก็ถึงปากทางเข้าแล้วนะครับ สวยงามนะครับ อุทยาน หลวงราชพฤกษ์นะครับ ลอยก็วิวสวยงามนะครับ สวยงามมากนะ สำหรับคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวเขามานั่ง ชมวิวกันอยู่ครับ โอ้ฮั่นเหมาะขนาดแล้วครับ จุดบนเนินนี่ส่วนมากนี่นักท่องเที่ยวมานี่ต้องขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเนาะ เป็นสัญลักษณ์ล้อเก้านะครับ สวยงามนะครับ ไปกันเลยครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปจอดรถกันนะครับ เดี๋ยวผมปาลงมานะครับ ทางเข้าอยู่ด้านหลังนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับเนาะนี่ก็ ถึงลานจอดรถนะฮะอัตราค่าบริการก็ถ้าเขาจอดสิบห้านาทีแรกก็จอดฟรีนะครับ ถ้าหนึ่งถึงหกชั่วโมงก็ชั่วโมงละสิบบาท จอดเกินหกชั่วโมงก็ชั่วโมงละยี่สิบบาทนะครับ ถ้าหลังเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาลงไปนะฮะชั่วโมงละสามร้อยบาทนะฮะ รถบัสหรือเอ่อรถจอดขนาดใหญ่ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับแต่ที่สำคัญนะฮะ ถ้าอยากให้จอดฟรีก็อ่า ต้องเก็บตั๋วเข้าไปนะครับเอามาให้ตีจุด ทางผ่านนะครับจะได้จอดฟรีนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิวทิวทัศน์กันเลยนะครับ ครับวันนี้เขาก็มาถึงแล้วครับถ้ามาแอลก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ บรรยากาศก็โอ้โหดูสวยงามนะครับ แต่ดูแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับคนไม่ค่อยเยอะนะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเงียบเหงานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับ สวยงามมากเลยโอ้โหบรรยากาศนะครับ จะเป็นบรรยากาศพืชสวนโลกหรือสวนพืชโลกนะครับ บรรยากาศสวยงามรอบๆนะครับ ข้างบนนะครับพอไปพี่น้องครับข้างบนน่าจะเป็นดอยคำนะครับ ว่าผมจะพาไปแอวไปเที่ยวเนาะ ดอยคำนะครับ บนดอย อากาศเย็นแต่ครับ นี่ต้นไม้นี่ก็ ต้นใหญ่มากนะครับ ปลูกอยู่บนเนิน รถนี้นับได้เลยนะครับผม ไปถึงห้าสิบกันนะครับ ไม่ได้ก็จะได้กลับมา เป็นสภาพเดิมอย่างแต่ก่อนเนาะบรรยากาศแต่ก่อนนี่คิดถึงมากนะครับ คนเยอะทั้งคนจีนฝรั่งอังขาเนาะ ญี่ปุ่นเกาหลี เชียงใหม่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ นี่เราหาบรรยากาศนั่นจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ โควิด อย่างเกาวิดเงินทองเกาวิด รายได้ถดถอย นะครับคนที่เคยได้โบนัสก็ไปได้โบนัสนะครับ ผลกระทบหลายอย่างนะครับ บรรยากาศ แต่เย็นสบายแท้ๆนะครับ อยากจะให้ทุกๆคน อ่าผมเป็นพี่น้องนะน้าหน้าอา น้องหนูๆนะครับปู่ย่าตายายนะครับ บ้านไกลบ้านไก่ต่างจังหวัดจังหวัดนะฮะ ลองมาแอลมาเที่ยวดูนะครับบางคนอาจจะมาแอลแล้วนะฮะ มาบ่อย แต่บรรยากาศเดิมๆเนี่ยผมจะอยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องครับ น้าหน้าอาทุกท่านนะครับ ได้เห็นนะครับบรรยากาศแตะกอนที่เราเคยมาแอลเนาะ คนโอ้โหนักขนาดนะครับ แต่ที่นี่อ่ะโอ้โห มันแตกต่างจากแตะกอนนะครับ วัตถุประสงค์ผมอยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับ ว่าบรรยากาศ บัดเดียวนี้กับแตะกอนนั้นเป็นอย่างไรเนาะ โควิดมันสร้างปัญหาว่าหนักนะครับ แต่เขาจะมาท่องเที่ยวเขาก็มาท่องเที่ยวได้นะครับ แต่ก็มีมาตรการป้องกันเนาะ ข้ามจังหวัดจังหวัดไหนข้ามมาได้ก็ ตามขั้นตอนนะครับ ตามกฎระเบียบ มาตรฐาน หลายมาตรฐานนะฮะของรัฐบาลนะครับ ถ้าจะมาก็คนใน ตัวอำเภอตัวจังหวัดเข้ามาได้ก็อย่าลืมแมสประตูนะครับ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ติดตัวนะครับ ป้องกันมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เงียบมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เดินลงไปดูข้างล่างต่อนะครับ นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าก็ นี่นะครับ คนก็มาท่องเที่ยวกัน อยู่ข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดนั่งพักซื้อตั๋วนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกก็มีเยอะแยะหลายพัน ที่เพิ่นเอามาปลูกกันเนาะให้นักท่องเที่ยวได้ชม ครับนี่ก็คืออ่าบริเวณรอบนอกนะฮะ นี่เป็นทางเข้านะฮะ เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านี่ข้างในนี่สวยงามนะฮะดอกไม้สดใส สีสันบรรยากาศร่มรื่น นะครับ ดอกไม้สวยจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับถ่ายรูปเนาะคนชอบถ่ายรูปก็มาเที่ยวนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะครับ ก็เริ่มทยอยมานะฮะตอนเย็นนี่ลูก นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีนะฮะอากาศบร้อนนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ พ่อพี่น้องก็ใครอยากสนใจมาเที่ยวมาชมนะครับก็ มาชมบรรยากาศได้นะครับ ดอกไม้นะครับอันนี้ดอกคำบุญจูนะครับ ภาษาไทยห้องว่าดอกดาวเรืองนะครับ งามสวยงามนะครับ อันนี้เป็นชอบรอบนอกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับอยากได้มาดูชมวิวทิวทัศน์ข้างในนะข้างในยิ่งสวยนะครับ ถ้าข้างในสวยเนี่ยฮะลองอยากเห็นลองลองเข้ามาดูกันนะครับพากันมาเที่ยวเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ จุดนั่นนะจุดสำคัญนะครับต้นไม้บนเนินเนี่ยนะครับ อันนี้มาถึงนี่ลูกนักท่องเที่ยวก็ต้องขึ้นไปก่อนนะก่อนจะเข้าข้างใน ต้องไปถ่ายรูปก่อนนะครับข้างบนเนาะ สวยงามครับ สวยงามจริงๆแต่เสียดายนะครับบรรยากาศเดิมๆนะฮะมันหายไป อยากให้ทุกคนนะฮะและผมเป็นน้องทุกคนนะครับ ได้มาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ ได้สร้างรายได้เข้าประเทศนะครับ ครับ ที่ด้านนอกกับบรรยากาศก็โอเคนะครับสวยงามนะครับขนาดไม่ได้เข้าไปข้างในนะฮะยังสวยงามขนาดนี้นะครับ อ่าส่วนค่าบริการนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเป็นอ่า นักเรียนนักศึกษานะฮะ หรือว่าจะเป็น ข้าราชการนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะฮะฝรั่งก็ สองร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวก็ได้มาทยอยเข้ามากันเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้นะครับ ตอนเย็นๆแรงๆนี่นะฮะ จะมีทยอยเข้ามาเนาะ ยิ่งตอนเย็นๆนะครับประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นก็จะมีอ่า นักท่องเที่ยวคนออกกำลังกายนะครับข้างหลังนะครับ เอาเยอะมากนะครับ รถติดมากเลยนะครับ ทุกๆวันนะครับ จะมีนักท่องเที่ยว ได้ลงมาครับ เยอะมากนะฮะ บรรยากาศสวยงามครับ ดอกไม้ ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้นะครับ นี่เป็นจุดถ่ายรูปนะครับชมวิวสวยงามนะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามามันก็จะได้ มาขึ้นมาถ่ายรูปจุดนี้เป็นจุดแรกนะ เป็น ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับต้นไม้ขึ้นมาสวยงามมากนะฮะ นี่เป็นต้นโพนะครับ ต้นโพสวยงามนะครับ ขึ้นมามีรากด้วยนะสวยงามนะครับ พี่น้องครับ รากไม้สวยงามมากครับ ขึ้น ครับต้นไม้นี่สวยงามนะครับ มีรากขึ้นนะครับรากใสนะครับสวยงามมาก บรรยากาศ มีหลายต้นมากนะครับ นี่ผมถ่ายบรรยากาศรอบนอกนะฮะ ต้นไม้สวยดีครับ และแล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันนี้นะครับใช้เวลามาพอสมควรนะครับ อ่าก็สนุกสนานกันมาพอดูนะครับ อ่าวันนี้ก็ได้มาชมสถานที่พืชสวนโลกนะครับก็บรรยากาศก็เงียบหายไปมาเหมือนบรรยากาศแตะก่อนนะครับที่หาดูยากคนเยอะครับทั้งฝรั่งฝรั่งนะครับ อ่าคนจงคนจีนอะไรอย่างก็รถ แทบจะมีที่จอดนะครับก็วันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ได้ ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ได้พามาเที่ยวนะครับขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอกาสหน้าก็จะได้สร้างสรรค์งานดีๆมาให้กับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่มาแอวมาเที่ยวได้ก็ขอ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากจะไปเที่ยวจุดไหน ผมจะได้พาไปเที่ยวดูบรรยากาศนะครับว่าช่วงโควิดนี่บรรยากาศแบบไหนนะครับ คนเยอะก็คนนักก็ขอสะดวกเดินทางมาก็คอมเมนต์บอกมาผมได้นะครับผมจะได้ พามาชมดูบรรยากาศนะครับถ้าสถานการณ์ดีโอกาสหน้าก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย